มาทานผัดไทยกุ้งสดด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาทำผัดไทยกุ้งสดนะคะ ขั้นตอนแรกก็มาทำน้ำซอสก่อนนะคะ น้ำเปล่า1ถ้วยเล็ก น้ำตาลมะพร้าว1แผ่นกลมๆค่ะ มะขามเปียก1กำมือ ก่อนไปทำช่วยเป็นกำลังใจกดติดตามให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใช้น้ำมันมะพร้าว1ช้อนโต๊ะนะคะ กระเทียมหัวหอมสับใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมค่ะ ใส่เต้าหู้แผ่นหั่นชิ้นลูกเต๋าลงไปเลยค่ะ ใส่กุ้งสดลงไปเลยค่ะ ใส่เส้นจันทร์ลงไป แล้วก็ใส่น้ำที่เราต้มไว้แล้วนะคะ น้ำปรุงรส ใส่กุ้งแห้ง ใส่ตังกุย ใส่ถั่วลิสงป่น ใส่พริกป่น ใส่ไข่1ฟอง ใส่ใบกุ้ยช่ายไป2ต้น ถั่วงอก1กำ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ เครื่องปรุงแล้วแต่ชอบ อะไรก็ใส่ไปได้เลยนะคะ พริกป่น ถั่วลิสง น่าทานมากเลยค่ะ ผัดไทยกุ้งสด วันนี้ผัดไป2จานนะคะ ให้สมาชิกในบ้านด้วย ผัดจานหนึ่งเผ็ด แล้วก็อีกจานหนึ่งไม่เผ็ดค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ